สวัสดีครับ มาพบกับเพจที่ดินถูกทำเลดีหนึ่งห้าเก้าอีกแล้วนะครับท่านแถมให้อีกนิดยังมีให้ผ่อนด้วยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ YouTube Channel ที่ดินถูกทำเลดีหนึ่งห้าเก้าเช่นกันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสรรหาที่ดินถูกๆทำเลดีๆมาเสิร์ฟถึงมือท่านเลยนะครับ
ที่ดินแปลงนี้ติดถนนรอบเกาะ บ้านสวนใหม่นะครับเนื้อที่สองไร่หนึ่งงานเจ็ดสิบเก้าวา ติดถนนรอบเกาะสาธารณูปโภคพร้อมอยู่บนเนินเขานะครับนู่นมองเห็นทะเลไปถึงจังหวัดพัทลุงเลยนะครับ กระชังปลากระพงเอ่ยโฮมสเตย์เอ่ยนี่เราเดินขึ้นมานะครับยังไม่หมดนะครับ ที่หลังที่ดินตามโฉนดแล้วยังมีที่เหลือประมาณสามร้อยกว่าตารางวาจุดที่ผมยืนอยู่นี่ยังเป็นโฉนดแล้วก็ ยังมีพื้นที่ข้างบนอีกประมาณไม่น้อยกว่าหนึ่งไร่นะครับ สวยงามนะครับ ท่านที่สนใจติดต่อผ่านทีมงานของเรา ไม่แน่นะครับวันหนึ่งกลายเป็น แพ้โควิดนักก่อยอ นี้เสียยีมาบัญชาการจะลาออกจากผอ.หน้าทอน โรงเรียนในขวัญ นะครับมาอยู่ที่เกาะยอ
ในวัน ในวัน
สร้างฝันที่นี่ครับ
ไม่ลาออกครับมาอยู่ที่นี้เลยครับ
แปลงนี้บอกไม่มีหนี้ครับ กล้าทำกับครูวิทย์สั่งมา ถ้าเช่าอย่าเด็ดขาดนะครับประสบการณ์เจอมาแล้ว <laughs> ต้องของตัวเองลุยครับเกิดแน่แพรครูวิทย์ณเกาะยอรอติดตามครับสวัสดีครับ